สวัสดีครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ พี่ยามมาเที่ยวสวนยี่หวา
ค่ะ
จริงๆแล้วได้ยินชื่อเขามานานนะเพราะว่าอยู่ไม่ไกลจากบ้านด้วยแต่ไม่ค่อยมีโอกาสเข้ามาสวนนี้เลยวันนี้พอดีมากับน้องเบ๊
ครับ ครับพี่
คือที่ผ่านมาเราเจอปัญหาปีนี้ไปสวนไหนก็เจอปัญหาดอกฝ่อดอกร่วงหรือว่าผลร่วง
ค่ะ
ของคุณเจี๊ยบปีนี้ปัญหาที่เจอในสวนเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่เจี๊ยบโชคดีค่ะ คือเราต้องบอกว่าเนี่ยข้างสวนเลยค่ะ
ครับ
ประสบปัญหาก็คือร่วงเยอะมาก แต่ว่าสวนยี่หวาเป็นสวนหนึ่งที่ไม่ร่วงค่ะพี่ เพราะว่าตั้งแต่หมดช่วงสะสมอาหารนะคะ เจี๊ยบได้ใช้ปุ๋ยปลาเทราสูตร 50/10
อ๋อครับ
ค่ะ ใช้มาเป็นระยะระยะ
ครับ
จนถึงขึ้นลูกค่ะ สิ่งที่เราประสบจากที่สวนเองก็คือว่าผลผลิตเราไม่ร่วงมันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลก เพราะว่าข้างสวนก็เลยมาถามว่า ร่วงไหม แล้วทำไมถึงไม่ร่วง
ครับ
แล้วใช้อะไร แต่ทางดินเนี่ยจะพูดได้เลยว่าจะใช้ปุ๋ยปลาเทราค่ะ
ครับ
ค่ะ สูตร 50/10 ค่ะค่ะ
เดี๋ยวเราพาไปเดินดูแต่ละต้นดีกว่านี่ดูต้นนี้เป็นไงน้องเบ๊ดูการติดลูกเป็นไงบ้างครับ
ก็ครับติดสมบูรณ์ดีนะฮะครับกระจาย
เวลาจะดูลูกก็ต้องดูใบก่อนเนาะ
อ่า
ใบเป็นไงบ้าง
ใบก็ยังถือว่าอยู่ในคุณภาพที่ดีนะพี่
เนาะ ตัวใบดีอันเนี้ยเป็นสาเหตุที่ทำให้มันยังเลี้ยงลูกได้
ใช่ครับอืม
เพราะว่า เวลาที่ลูกเขาจะกินอาหารเขาก็ต้องมีใบปรุงอาหารให้เขา
ครับ
คราวนี้ใบปรุงอาหารต้องมีอะไรบ้างครับ
เนี่ยฮะก็ที่บอกเหมือนที่พี่เจี๊ยบบอกนะครับว่า
ครับ
พอใช้ปุ๋ยปลาเท้าแล้วเนี่ยลักษณะการที่ใบมันหลุดร่วงเนี่ยมันน้อยลง
ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าในคุณสมบัติของปุ๋ยปลาเท้าเองเนี่ยมันมีหลักๆเลยมันมีอะมิโนเยอะอะมิโนเนี่ยมันจะไปช่วยทำให้ใบเขาเรียกว่าใบมันจะหนาอยู่ตลอดเวลาใบสดนะครับสีเขียวเข้มเนาะแล้วก็อินทรีย์วัตถุเนี่ยมันจะช่วยทำให้ระบบรากเนี่ยมันไม่ชะงักการเจริญเติบโตเนี่ยนะครับคือจุดหลักๆที่พอใช้
อืม
50/10 เนี่ยส่วนใหญ่ปุ๋ยตัวสะสมอาหารเนี่ยจะค่อนข้างเป็นกรดเยอะแต่ตัว 50/10 ซึ่งอยู่ในรูปของอินทรีย์เคมีตัวเนี้ยปุ๋ยปลาเท้าเนี่ยกรดมีไม่ถึง 7% ซึ่งเป็นกลางอันนี้จะทำหนึ่งคือรากไม่เสียและใบที่มีอะมิโนเยอะมันจะเขียวเข้มตลอดเยอะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับเนาะ
ครับไปเดี๋ยวเราไปดูการเบ่งลูกขยายพูกันหน่อยน้องเบ๊คุณเจี๊ยบครับโอ้โหต้นนี้นี่เบ่งลูกขยายพูได้ดีมากเลยอะ ดูดิ โอ้ อย่างเงี้ยมันมาจากต้องมีใบที่สมบูรณ์กันนะ
ค่ะ
น้องเบ๊
ครับ
ดูครับดูลักษณะของต้นนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้แขวนลูกได้แบบเนาะสมบูรณ์เนาะทุกกิ่งเลยมาทุกกิ่งเลย
แขวนลูกได้ ทุกกิ่งเลยนะคุณเจี๊ยบ
ครับ
ค่ะ
ครับดูแล้วลักษณะ เวลาเขาจะเบ่งพูเขาจะมีบอกว่ามันจะต้องตูดมันต้องแหลมนะ
ใช่ค่ะ
ถูกป่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ตูดมันต้องแหลมมันถึงจะเบ่งข้างๆออกนะ
ครับ
อันนี้เขาทำตามหลักเลยนะอันนี้เรายกปุ๋ยยังไงนะถ้าเกิดเราจะให้มันแบบว่าเบ่งพูอย่างเงี้ยในความคิดของน้องเบ๊
ถ้าในสูตรของปลาเท้าเองนะครับอาจจะต้องสลับมาใช้สูตร
ครับ
8-4-2 ช่วยในส่วนหนึ่งเพราะว่าตัวนี้มันจะมีตัวโพแทสเซียมเยอะมันจะเบ่งด้านข้างขึ้นแล้วก็เขาเรียกว่าทรงมันจะยกไหล่เลยจะได้ลูกที่ขยายพูเต็ม
คราวนี้อัตราการใช้นะมันควรจะใช้เท่าไหร่พุทธ
ก็ถ้าสูตรของปลาเท้าเนี่ยเราแนะนำนะครับ1กิโลกรัมนะ
ครับ
ทุกๆ20วัน
อ๋อครับ
นะ 1 ถึง 1 กิโลกรัมครึ่งนะครับแต่ถ้าต้นไซส์มานี่ผมก็แนะนำอยู่สักประมาณ1กิโลครึ่งพุ่มค่อนข้างใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ค่อนข้างใหญ่เนาะ
ครับ
แล้วเบ่งนี่แบบว่า อันเนี้ย ทรงแบบหนามดี
อืม
ลูกแบบว่ากำลังขยายออกมาอย่างนี้เลยครับเนี่ย แล้วต้นหนึ่งดูดิ ต้นนี้นอกจากการเบ่งลูกโดยใช้ธาตุอาหารอีกส่วนหนึ่งที่เขาไว้ตำแหน่งลูกได้กระจายทั่วต้นดี คุณเจี๊ยบใช้หลักการไงเวลาที่เราจะเอาไว้ลูกไว้ในต้นครับ
ใช่ค่ะ มันต้องเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราคัดดอก ถ้าเราไว้เป็นกระจุก เจ็บดูในเรื่องการจัดการ เรื่องการฉีดยา แล้วถ้าสมมติถ้าเราฉีดยาไม่ถึง หรือว่าฉีดยาไม่ดีอะค่ะพี่ มันก็จะเกิด
ครับ
เชื้อราเกิดอะไรอย่างเงี้ยเจ๊ก็เลยต้องให้
ครับ
ลูกน้องกระจาย
กระจายไว้
ถูกต้องค่ะ
ทั่วกัน ของแปลงคุณเจี๊ยบมีปัดดอกปะ
มีค่ะ
มีปัดดอก
มี
ปัดถี่ปะ
ก็ตอนนั้นมันต้องบอกว่าดอกมันก็ค่อยมันทยอยค่ะทยอยบาน
ครับ อืมครับ
น่าจะปัด ครึ่งเดือนได้ค่ะพี่
เหรอ
ค่ะ ปัดทุกคืนเลยค่ะ
ทุกคืนเลยนะครึ่งเดือนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมครับ โหเดี๋ยวมาดูต้นนี้กันต่อครับเนี่ยโหดู อันนี้ต้องบอกว่า ตัวหนึ่งที่เราจะได้แบบเนี้ยถ้าเราดูในต้นเนี่ยนะโหมันจะมีลูกกระจายคุณจะไม่ได้แท็กว่าต้นหนึ่งมันไว้กี่ลูกใช่ปะ
นับบ้างค่ะ ต้องดูว่าขนาดของต้นนะคะ แล้วก็ขนาดของกิ่งพี่
อืมครับ
ว่ากิ่งนี้ควรจะไว้กี่ลูกแล้วมันรับน้ำหนักได้กี่ลูก
ครับ โหต้นนี้นี่กระจายทั่วต้นแล้วก็น้ำหนักค่อนข้างจะดีนะ
ติดทุกกิ่งเลยพี่นะแบบสมบูรณ์ดี
ติดกันสมบูรณ์
อ่า
เพราะว่าอย่างหนึ่งที่อยากชี้นะครับที่ว่าทำไมของคุณเจี๊ยบเนี่ยเขาถึงไม่เจอปัญหาเรื่องของการหลุดร่วงของลูกก็คือว่า เข้าใจว่าเขาทำทรงต้นได้ค่อนข้างจะโปร่ง พอโปร่งอ่ะมันก็ กระจายการสังเคราะห์แสงปรุงอาหารแล้วก็เห็นไหมลูกเขาแม้กระทั่งกิ่งที่อยู่ข้างล่างมันยังติดนะ
ครับ
เนาะ
อืม
ครับถือว่าเป็นแปลงที่ สวยเลยนะไปเดี๋ยวเราไปดู กันอีกครับโอ้โหชอบใบต้นนี้มากเลยนี่เดี๋ยวเรามาดูนี่ต้องใบต้องอย่างเงี้ยดู ดูเรื่องหน้าใบไว้ก่อนครับเนี่ยโอ้ คือใบอ่ะควรจะไม่ร่วงนะเกิดใบร่วงมากมันเลี้ยงลูกไม่ค่อยอยู่นะ ก็คือถ้าเกิดใบเรา ลูกอายุ 60-70 วันถ้าเกิดอาหารในใบมันน้อยลงนะใบก็จะคล้ายๆเสื่อมสภาพ
ใช่ครับ
คราวนี้วิธีการที่จะทำให้ใบมันได้รับอาหารอย่างทั่วถึงต้องทำไงครับ
เนี่ยนะฮะคือเนี่ยที่บอกนะครับคือคุณสมบัติของใบนะฮะมันก็สัมพันธ์กับรากแหละพี่พอถ้ารากเนี่ยมันหาอาหารได้ดีเนี่ยใบอาการที่ถอดสีหรือว่าใบเสื่อมสภาพเหมือนที่พี่ยามพูดนะมันก็จะลดน้อยลง
ครับ
นะครับอันเนี้ยมันคือคุณสมบัติที่เรามีในเรื่องของอะมิโนเนาะ
ค่ะ
ครับ
สีวัตถุที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็แคลเซียมหลักๆเลยใช่ครับพี่
แคลเซียม ใช่ค่ะ
ครับ
เจี๊ยบเนี่ยมันเลยทำให้ใบมันยังดูสดชื่นอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ต้องบอกว่าปุ๋ยปลาเท้าเป็น
เนาะขนาดไว้ลูก ครับ
ปุ๋ยที่มีแคลเซียม จะว่าดีมากเลยค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
เนาะเพื่อมันสามารถดูดกินได้เลย
ค่ะ
ใช่ครับเพราะว่าแคลเซียมน่ะช่วงระยะที่มันขยายผลไปแล้วอะมันต้องการตลอดจริงนะ
ครับ
ครับเดี๋ยวเราเดินไปชมกันต้นอื่นๆกันอีกครับ โอ้ส่วนคุณเจมส์นี่ทั้งหมด40ไร่ถูกปะ
40 ไร่ค่ะ
ครับผมปีนี้นี่ตัดผลผลิตไป1รอบแล้ว
ค่ะ
ครับ
ตัดไป1รอบแล้ว
รออีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
เร็วๆนี้ ดูต้นไหนต้นนั้นเลย ดูต้นนี้ครับ นี่ดูต้นนี้ครับโหต้นนี้คุณเจี๊ยบตัดไปบ้างยังไงครับเนี่ย
ตัดแล้วค่ะ
โหเหรอ
ค่ะตัดไปแล้ว
โหขนาดตัดไปแล้วยัง
ใช่
ดูเหลือข้างบนเดี๋ยวดูโอ้โหมันถึงที่สุดแล้วมันใกล้ๆตัดแล้วมันจะเขาเรียกบางทีมันบานมันเบ่งกันทั้ง
อ๋อมันเบ่งจนใช่ใช่เนาะ
ตูดมันบุ๋มเลยนะ เนอะดูดิข้างบนอะ
เออ
เบ่งจนตูดบุ๋มเลยอะโหเนี่ยดูอันเนี้ย โหเนี่ยดูข้างบนนู้นเบ่งดีมากเลยครับ พูดถึงเวลาเราทำทุเรียนเนี้ย เราต้องทำให้ได้ไซส์นะคุณเจี๊ยบว่าไหม
ใช่ค่ะ
ครับเวลาเราทำให้ได้ไซส์คุณเจี๊ยบ คุยกับทางทีมยังไงเวลาเราทำงานไงว่าทำให้มันได้
ใช่ ต้องบอกว่า เวลาเราขายเนาะหรือว่าเราให้ลงเข้ามาดูสวนเราเนี่ยแล้วถ้าลงเขาเห็นว่าเรามี ABC เยอะจะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องราคาได้แต่ถ้ามีตกไซส์เนี่ยมันก็พูดยากนะพี่เพราะว่าบางส่วนที่เขาบอกว่าเขาจำเป็นที่ต้องเอาตกไซส์ไว้ เนื่องจากว่าผลผลิตเขาว่ามันมีน้อยมันขึ้นอยู่กับการจัดการของแต่ละสวนจะว่าตอนนี้สิ่งที่เราจะดูแล้วสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือเราต้องดูสวนเราเป็นหลักเราอย่าไปดูสวนข้างบ้านจะว่าอันนี้สำคัญค่ะไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือว่ายังไงเนี่ยเราต้องดูสวนเราเลยค่ะที่เขาบอกว่าเขาว่าเนี่ยเขาว่าได้ค่ะคือฟังได้แต่สิ่งที่จัดการต้องจัดการในสวนเราต้องรู้ว่าสวนเราเป็นอะไรเป็นยังไง
ครับ
ค่ะ
อันนี้เรื่องจริงเลยเพราะว่า สิ่งที่ชาวสวนหลายคนมองข้ามไปคือ เราไปก๊อปปี้สวนอื่นเนาะ
ใช
แต่ว่าพอมาดูของเราเองอ่ะบางทีใบก็ไม่สมบูรณ์
่ ใช
ใบ่ก็บางใบก็น้อยจะเอาลูก
อืมใช่
พองๆที่สวยแบบเขาอะ มันก็ไม่ได้
ใช่
คือสมัยก่อนมันก็มีความเชื่อว่าเวลาที่ทุเรียนเขากำลังเบ่งลูกเนี่ยเขาจะไม่ใส่ปุ๋ยกันนะเขากลัวแตกใบอ่อน
เออใช่ใช่เออใช่ใช่
เขากลัวแตกใบอ่อนเขาก็จะบอกอุ้ยใครไปใส่หรือแม้กระทั่งความคิดที่บอกว่าใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนี่เขายิ่งโอ้ยไม่ได้นะมันกินช้านะ
อืมกว่ามันจะกินล่ะเขาว่าอย่างเงี้ย
กว่ามันจะกินแต่จริงๆแล้วพอคุณเจี๊ยบมาใช้งานจริงเป็นไงบ้างครับ
เออ เนี่ยค่ะ ปรากฏให้เห็น
ปรากฏเห็น
ค่ะ
นะตามอย่างนี้เลย
ครับ
คราวนี้วิธีการทำให้ใบมันสมบูรณ์อย่างเงี้ยน้องเบ้ว่ามันต้องทำยังไงคือเราจะใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ย
เนี่ยนะครับพี่ก็คือรอบการใส่นะครับการใส่ปุ๋ยทางดินนะมันเหมือนกับการที่เราทานอาหารทางปากนะครับเนาะก็คือ
ครับ
พยายามใส่ให้ตรงช่วงการใช้หมายถึงว่าทุกๆ15 หรือ 20 วันนะครับ
ครับ
ค่ะ
เนาะก็คือใส่ตามอัตรา
แต่ส่วนเจี๊ยบเนี่ย
ครับ
ค่ะจะใส่ทุกๆ15วัน
15 วันนะ
โอ้
ค่ะ
โอ้ครับ
นี่ถือว่า
ใช่
ครับ เขาเรียกว่าวินัยมาพี่นะใส่ทุก 15 วัน
เนาะ ครับ
ค่ะ
ครับ
จริงครับ
ทีนี้พืชก็จะไม่ชะงักการเจริญเติบโตนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีจุดหนึ่งนะพี่ที่สมัยก่อนความเชื่อเขาว่าใส่ปุ๋ยอินทรีย์มันจะทำให้ดินเค็มอะเนาะ
ใช่ใช่
นะครับซึ่งปุ๋ยปลาเท้าเราไปส่งตรวจแลบมานะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่าความเค็มเนี่ยมีไม่ถึง 4% ครับพี่เจี๊ยบ
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมั่นใจว่าใส่ ตลอดทั้งฤดูกาลได้เลย
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ใช่แล้วปุ๋ยกระเท้าก็คือมีหลายสูตร
มีหลายสูตรครับตรงช่วงการใช้เลย
ใช่ตั้งแต่ใช่ตามช่วงที่ใช้เลย
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะสิ่งที่ชาวสวนนึกไม่ถึงนะว่า เวลาต้นเขาเลี้ยงลูกเนี่ยมันจะเกิดอาการเริ่มจะโทรมเพราะว่าใบมันถูกดึงอาหารไปเยอะอะไรเงี้ย ตอนเนี้ยพอเห็นลูกมันเบ่งพองเนี่ยต้องคิดถึงการฟื้นต้นแล้วนะ
ครับอืม
คือสมัยก่อนเราฟื้นต้นตอนที่เขาตัดลูกแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็บางคนบอกเฮ้ยใส่ยูเรียไปเดี๋ยวมันก็มาปัจจุบันเนี้ยมันไม่ทันมันต้องทำไปก่อนหน้านั้น
ครับ
มีแนวทางในการปูพื้นไหมว่าทำยังไงก่อน
ก็อย่างนี้นะครับถ้าเอาเรียกว่าตามหลักเลยก็คือ
ดูต้นนี้
ก่อนตัดทุเรียนเนาะก็คืออาจจะทำพื้นต้นรอการพื้นต้นรอนี่ก็มีหลายๆเรื่องนะการพื้นทางรากก็อาจจะใส่ตัวสูตร933 นะครับรอในก่อนที่จะเก็บมาครับพี่เจฟ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
เนาะอันนั้นก็คือ933เองเนี่ยตัวไนโตรเจนค่อนข้างเด่นนะครับ
ครับ
อืม
จะทำให้กระตุ้นการแตกรากแตกยอดมา
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นพอตัดทุเรียนเสร็จปุ๊บต้นมันก็จะไม่โทรมพี่
ครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวคุณจะวางแผนตัดแต่งกิ่งไหม
ตัดค่ะปีนี้ตัดค่ะ
ประมาณจะตัดช่วงไหนครับเนี่ย
ก็พอเราเก็บผลผลิตเสร็จเจี๊ยบก็จะให้คนมาตัดกิ่งแล้วก็ตัดแต่งทรงพุ่มค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
มาดู แต่ละต้นนี่แบบว่า ปีนี้นี่พูดถึงใครๆก็เจอวิกฤตปีนี้เรื่องของ ผลร่วงนะผลอ่อนร่วงเนาะ
ค่ะ
พอคุณเจี๊ยบผ่านมาได้แล้วตอนนี้มาเจอวิกฤตอย่างอื่นอีกไหม
ก็ยังนะคะพี่
ยังใช่ไหม
ใช่แต่ทีนี้เราต้องบอกว่าเราทำการฉีดยาแล้วก็ควบคุมแมลงเชื้อรา
ครับ คือปีนี้ เขาบอกว่าถ้าเกิดฝนมันตกตกตกหยุดหยุดทิ้งช่วงนะ มันต้องระวังหนอนแต่ถ้าฝนตกอย่างต่อเนื่องอ่ะ
อืม
ต้องระวังเชื้อรา
เชื้อรา
เนี่ยเป็นสิ่งที่เจอในแปลงเลยครับ
ครับ
คือถ้าฝนตกแดดออกสลับกันเงี้ยหรือว่าฝนตกอาทิตย์หนึ่งตกครั้งหนึ่งแล้วหายไปหนอนมา
อือหือ
แต่ถ้าเกิดฝนตกอาทิตย์หนึ่ง 3-4 ครั้งแล้วก็ฟ้าปิดอ่ะเดี๋ยวเชื้อรามา
ใช่ค่ะ
ครับ ก็เมื่อกี้ไปดูยาลานะที่คุณเจี๊ยบใช้อ่ะก็ใช้หลากหลายอย่างเช่นอะซอกซิสโตบิน
ครับ
ไพดาโกโตบินแล้วก็กลุ่ม40เดเมโทมอฟซึ่งเป็นกลุ่มที่เราก็แนะนำนะเราต้องรักษาตัวใบไว้อะไม่งั้นนะเป็นรานะโอ้โหมันเสียหายเยอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับใช้ได้เลย โอ้โห โดยส่วนใหญ่ถ้าที่ดูนะมันจะเป็นทรง AB อะ ทรงสวยอะคุณเจี๊ยบโหนี่
ค่ะ
อย่างมาดูต้นนี้ดิโหเบ่งการตัดแต่งกิ่งพุ่มดีด้วยนะเบดูดิเขาแบบว่า เขาไว้กิ่งกันแบบว่า นี่ดูลักษณะ บางคนก็ใช้สูตรหามนะของปลาเท้ามีสูตรหามก็คืออะไร8 4 12ใช่ป่ะ
แต่42ก็นะครับเหมือนที่พี่ยามว่ามันก็มีเขาเรียกว่าสูตรหามใช่ไหมฮะ
อยากหามมากกว่านั้นอีก เติมอะไรไปดี
00 35พี่
สัดส่วนเวลาที่เราบอกว่าอยากได้สูตรหามมันต้องสัดส่วน8 4 2กับ0 0 5ใส่ไง
ครับก็แนะนำใส่อย่างนี้ครับ8 42สัก1กิโลแล้วก็ใส่00 35สักครึ่งกิโลนะเพราะตัวนี้มันจะไปช่วยตัวเบ่งฟูแล้วก็ช่วยเรื่องการเข้าสีเข้ากลิ่นแต่จริงๆสำคัญนะไอ้ตัวนี้มันสามารถใส่ในช่วงของสะสมอาหารได้ด้วยพี่จะไปรีดน้ำออกจากเซลล์แล้วก็นั่นแหละทำให้
เข้าสี
drop ไนโตรเจนลง
ครับ
ครับ
เข้าสีง่ายขึ้น
เข้าสีแล้วก็กระตุ้นการออกดอก
ครับ ครับ แต่จากประสบการณ์นะครับถึงแม้จะไม่ใช้ 0.35 แต่ถ้าต้นเราอ่ะปูพื้นด้วย50 10มาสม่ำเสมอแล้วอาจจะมาโยกด้วย8 42ช่วงนึงนะมันก็ได้ส่งผลแบบนี้เหมือนกันแต่ถ้าเกิดแปลงไหนที่ใบไม่สมบูรณ์นะ อาจจะต้องใช้0035ไป มันจะทำให้รีดแป้งออกมาจากใบอะไปใส่ลูกได้ดีกว่าแต่นั้นก็ต้องฟื้นต้นอีกแบบนึงนะ
อ่า ครับ ครับ
อันนี้มันก็ฟื้นต้นง่ายขึ้นนะ
อ่าครับไม่โทรม
ครับ ครับไม่โทรม
อืม
การใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนี่ยมันจะได้ประโยชน์ที่ว่า พอต้นมันสมบูรณ์แล้ว มันฟื้นต้นง่ายนะ
ครับเลือกแนวทางสมบูรณ์ออกครับพี่ครับทำแบบยั่งยืนใช่
สมบูรณ์ดอก ครับ ปีนี้เนี่ยที่ผ่านมาก็ไปท่าแซะเนาะแล้วก็ไปสุราษฎร์ แนวทางแบบนี้เลยนะสมบูรณ์ออก
อืม
ของคุณเจี๊ยบเนี่ยทำมาหลายปีได้ข่าวว่าก็ทำสวนสวยทุกปีใช่ปะ
สวยค่ะ
ทำไมคุณเจี๊ยบชอบทำสวนสวยใบสวยอะ
เจ๊ว่าใบ มันเป็นพื้นฐานมากเลยพี่ แล้วเป็นสิ่งที่สำคัญ
ครับ
สำคัญมาก
ครับ
ค่ะ
จริงครับทำใบให้สมบูรณ์เนี่ย
ค่ะ
อย่าไปกลัวมากแต่ว่าก็ต้องตัดแต่งทรงพุ่มนะ
ใช่
อืม
ถ้าไม่ตัดแต่งอะ ออกดอกยากเหมือนกันนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะได้ขายแต่ใบ
ครับ ได้ใช่ใช่เพราะมันมีรายละเอียดยิบยับเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ครับในการทำงาน โหแต่วันนี้มาชมสวนก็ ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเนาะแล้วก็สวนสวยใกล้บ้านแต่ว่า
ใช่
ไม่มีโอกาสมาชมวันนี้ก็เลยมากับทีมปะเท้า
ค่ะ
ครับ
ยินดีค่ะขอบคุณมากค่ะที่มาเยี่ยมชม
ครับ ครับผมครับผมครับขอบคุณครับคุณ
ค่ะ
ขอบคุณพี่เจมส์นะ
เจี๊ยบครับสวัสดี
ค่ะ
ครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ